สวัสดีค่ะ บ้านภูผ้าทอนะคะ วันนี้ให้ชมซิ่นตาหว้านะคะ ซิ่นตาหว้าลักษณะของซิ่นตาหว้าจะมีลายริ้วอยู่ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นการปั่นไกเล็กๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็น เป็นริ้วนะคะ ระหว่างตัวซิ่นนะคะ สีเขียวตองนะคะ ผืนนี้สวยมากค่ะ ในส่วนของเชิงนะคะ มีส่วนประกอบของสีเขียวนะคะ ซึ่งรับกับตัวซิ่นมากๆเลยนะคะ ตรงนี้หัวซิ่นสีแดงค่ะ นะคะ นี่ลงตัวมากค่ะ ผืนนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ซื้อวันนี้นะคะ ได้รับหัวรัดซิ่นกะลาด้วยนะคะ หัวรัดซิ่นกะลา อันละ หกสิบ บาทนะคะ ค่าจัดส่งเหมาเหมา สามสิบ บาทค่ะ สนใจสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊ก บ้านภูผ้าทอนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ